ตอนนี้ครับเรากำลังเดินไปเที่ยวงานไทยนะครับผม งานไทยที่เป็นงานแรก งานแรกของ เยอรมันนะครับ ในรอบปีรอบ ในรอบโควิด สิบเก้า เลยนะครับผม
ตรงนี้นะครับเป็นทางเข้านะครับเขาจัดงานนะครับอยู่ ในสวนสาธารณะนะครับซึ่งเป็นสวนสัตว์ประจำเมืองดุสเซลดอร์ฟนะครับ
เราเดินไปนะครับผม
เห็นอยู่ไกลๆตรงโน้นนะครับเป็นสถานที่จัดงานครับเป็นงานไทยงานแรกของปีเลยนะครับผม หลังจากผ่อนคลายล็อกดาวน์นะครับผม
งานไทยงานแรกนะครับซึ่งคนเยอะมากเลยนะครับผม เป็นงานแรกของปีนะครับผม อ่าขมาผ้าไหมครับผม วันนี้มาเจอขมาผ้าไหมนะฮะ สาวสวยจากเบลเยียมนะครับ
เก็บบรรยากาศนะครับรอบๆงานมาให้ชมกันนะครับ ผู้คนมากมายทีเดียวนะมีทั้งฝรั่งทั้งคนไทยนะครับมาจากเบลเยียมมาจาก หลายๆที่นะครับมากมายเลยทีเดียวนะครับ
เห็นหรือเปล่าพี่ มาเจอเพื่อนนะครับมาเจอเพื่อนฝรั่งแล้วผมก็ ไอเฟนสวัสดีครับ
พอดีมาเจอเพื่อนกับฝรั่งชาวฝรั่งนะครับมาจากเบลเยียมนะครับเดินทางมาไกลเลยทีเดียวมาเที่ยวเยอรมันนะครับผมมาเที่ยวงานไทยเยอรมันนะครับ เรามาชมนะครับบรรยากาศนะครับรอบๆงานนะครับผมวันนี้ผู้คนเยอะแยะเป็นพิเศษนะครับเข้ามาข้างใน หลังจากผ่อนคลายล็อกดาวน์นะครับเป็นงานไทยงานแรกนะครับของดุสเซลดอร์ฟนะครับผู้คนเยอะนะวันนี้น่าจะถึงพันคนนะครับคนที่มาเที่ยวงานนะครับ คือข้างในมันแน่นมากเขาก็ทยอยทยอยทยอยนะครับออกหมุนเข้าหมุนออกนะครับทั้งวันเลยนะครับผมสนุกสนานกันนะครับ คนไทยนะฮะ เรามาชมบรรยากาศนะครับบริเวณทางด้านนอกกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับคนก็จะมาหลบแดดบ้างนะครับปูเสื่อดื่มแล้วก็กินกันนะครับแบบสบายๆชิลๆสไตล์คนไทยนะครับผม
กลับแล้วคะ กลับบ้านแล้วเหรอ
ช่วงนี้ครับเป็นช่วงบ่ายนะครับสี่ห้าโมงเย็นนะครับคนเริ่มทยอยกลับคนมาก็มาคนกลับก็กลับครับ สรุปแล้วครับเราอยู่กันถึงสองทุ่มนะครับ แต่ก็ไม่ได้ร้องเพลงเร็วนะครับเพราะว่าน้องอำเขาห้ามร้องห้ามเต้นร้องแต่เพลงช้ากันนะครับแต่คนก็ยังอยู่นะฮะคนชอบสนุกและคนไทยนะครับผมขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ